สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหลักสูตรในการดูแลผู้สูงอายุเพื่อป้องกันภาวะความเสี่ยงจากโรคสมองเสื่อม และวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่องแนวทางในการดูแลรักษาผู้มีภาวะเสี่ยงจากโรคสมองเสื่อมในผู้สูงอายุครับ และผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราเช่นเคยครับนายแพทย์อุดมอัศวุฒิมังกูลครับ สวัสดีครับคุณหมอ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ถึงคุณหมอครับวิธีการดูแลผู้มีภาวะเสี่ยงจากสมองเสื่อมทำยังไงได้บ้างครับ
ครับก่อนอื่นผมขอเอ่อพูดถึงนะครับว่าการดูแลภาวะสมองเสื่อมนะครับอยากให้คิดถึงการดูแลตนเองนะครับทำอย่างไรที่ให้เราเข้าสู่ภาวะสมองเสื่อมช้าที่สุดนะคือ self care เนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ ในกรมอนามัยเราเองเนี่ยนะครับเรามีนโยบายนะครับที่ไม่ใช่มองแค่ผู้สูงอายุอย่างเดียวนะครับการที่จะดูแลสุขภาพนะครับให้แข็งแรงณจุดตรงนี้ได้เนี่ยนะครับเราใช้หลักของ Life Course Approach นะครับคือเส้นทางชีวิตสุขภาพนะครับหรือถ้ามองให้เห็นภาพก็คือจากเชิงกราน สู่เชิงตะกอน
ครับผม
นะครับเพราะว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยนะการมี การเกิดนะเหตุการณ์แต่ละช่วงเวลามีผลมีผลนะต่อช่วงชีวิตในแต่ละช่วงชีวิตนะครับผมขออนุญาตพูดง่ายๆว่าการที่ผู้สูงอายุจะเป็นผู้สูงอายุที่แข็งแรงนะครับมีคุณภาพมีศักยภาพณวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มตั้งแต่ ก่อนตั้งครรภ์ด้วยซ้ำก่อนปฏิสนธินะครับ
ครับผม
ประเทศไทยเนี่ยนะครับคือเราก็ได้มีนโยบายว่าทำอย่างไรที่มีลูกเมื่อพร้อมนะครับก็คือคู่สมรสที่วัยเหมาะสมนะครับคือช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบสี่ ปีนะครับซึ่งมีความพร้อมนะที่จะมีลูกนะครับเราก็จะให้มีวิตามินนะครับคือโฟลิกนะครับแล้วก็ธาตุเหล็กนะครับเพื่อเตรียมพร้อมก่อนตั้งครรภ์นะครับ
ครับผม
เมื่อตั้งครรภ์แล้วเนี่ยก็จะมีการฝากครรภ์คุณภาพนะมีการคลอดที่ได้มาตรฐานนะครับเมื่อเด็กเกิดมานะครับมีการได้รับวัคซีนมีการติดตามนะเรื่องการเติบโตและการพัฒนาการที่สมวัย พอถึงวัยเรียนนะเขาควรมีทักษะนะครับไม่ว่าจะเป็นความคิดด้านภาษาด้านระเบียบวินัยนะครับที่เหมาะสมกับตัวเด็กนะครับ ในช่วงวัยรุ่นนะครับ ทักษะชีวิตมากขึ้นนะครับ เรื่องบางเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังนะครับเช่น การท้องในวัยรุ่นนะครับทำอย่างไรให้เขามีองค์ความรู้ในการดูแลตัวเองไม่ให้ท้องในวัยรุ่นนะครับเรื่อง
ครับผม
การบาดเจ็บจากการจราจรเป็นต้นนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ องค์ความรู้เขาต้องมีนะครับเพื่อเขาได้ปรับใช้ในชีวิตของเขานะและก็วัยที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงเลยนะเป็นวัยที่ทำมาหากินให้ประเทศชาตินะครับแต่ดูแลตัวเองน้อยมากคือวัยทำงานนะครับเอ่อเป็นวัยที่ทำงานเยอะแต่สะสมโรคไม่มีเขาเรียกว่าพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์เท่าที่ควรตรงนี้เนี่ยจะทำยังไงให้เขามี
ครับผม
องค์ความรู้ในการดูแลตนเองนะครับเพื่อให้ เป็นวัยทำงานที่ แม้ทำงานแล้วเนี่ยแต่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับไม่ว่าอาหารออกกำลังกายอารมณ์เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยคนวัยทำงานเนี่ยนะเมื่อ สี่สิบ ปีขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเริ่มมี พฤติกรรมที่อาหารนะเป็นอาหารหวานนะครับอาหารเค็มอาหารมันไม่ได้ออกกำลังกายความเครียดนะครับก็จะสะสมเบาหวานไขมันความดันก็จะเป็นผู้สูงอายุที่ อุดมไปด้วยโรคนะฮะแล้วก็ ไม่แข็งแรงนะแต่ทำยังไงให้ให้ก่อนที่จะเข้าวัยผู้สูงอายุเนี่ยนะครับเขามีพฤติกรรมนะแล้วก็มีศักยภาพที่ดีในองค์ความคิดแล้วก็สามารถนำไปใช้ในวัยผู้สูงอายุได้นะครับซึ่งผมก็หมายถึงคือเขา ในสังคมนะในสังคมประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่าควรจะมีความรอบรู้ด้านสุขภาพนะในแต่ละทุกวัยนะมีความรอบรู้เพื่อนำไปปฏิบัติให้ตนเองมีศักยภาพอายุยืนนานอย่างมีสุขภาพดีที่สุดครับผม
แล้วแนวทางในการรักษาล่ะครับเมื่อเกิดภาวะสมองเสื่อมแล้วควรจะต้องรักษาอย่างไรบ้างครับ
ครับแล้วก็เมื่อวันหนึ่งนะครับเอ่อ เราอยู่อายุยืนนานขึ้นก็หนีไม่พ้นนะครับว่าโอกาสเสี่ยงนะต่อการเกิดโรคสมองเสื่อมนะครับเมื่อวันนั้นมาถึงเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรามีการป้องกันนะมันก็ การมาถึงตรงนี้ก็ช้าหน่อยนะครับแต่เมื่อมาถึงเนี่ยเอ่อเราก็มีแนวทางการรักษาหลักๆนะครับคือข้อแรกเนี่ยเราต้องค้นหาสาเหตุก่อน ถ้าเรารู้สาเหตุนะเรารักษาที่สาเหตุนะครับแต่ถ้าเป็นโรคสมองเสื่อมที่รักษาไม่ได้นะเช่นอย่างที่บอกเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับ การปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ย ต้องมี ความเสี่ยงมากขึ้นนะเพราะว่าปฏิบัติชีวิตประจำวันได้ยากขึ้นนะการหลงลืมมากขึ้นจะทำยังไงให้เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยกับเขานะครับต่อมานะครับอันนี้สำคัญเลยนะฮะคือการช่วยเหลือของครอบครัวนะครับ คือตรงนี้เนี่ยคือคือทำยังไงที่เอ่อ เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยผู้ดูแลผู้มีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยเราต้องดูคู่กันไปเลย เพราะว่าโรคนี้เนี่ย ต้องอยู่ด้วยกันนานนะครับ ผู้ดูแลผู้มีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยจะมีความเครียดความกดดันมีความไม่เข้าใจมีความล้านะครับทำยังไงให้ให้คนกลุ่มนี้เนี่ยมีการเข้าใจโรคแล้วก็ปรับตัวปรับสภาพในการอยู่ในการดูแลตรงนี้และก็ในการดูแลตนเองด้วยนะครับและก็ท้ายสุดนะครับก็มีการรักษาโดยการใช้ยาประคับประคองนะครับ ก็ผมขอไปอันแรกก่อนนะครับหลักการทั่วไปในการรักษานะครับก็คือเอ่อเป็นเป็นการรักษาที่บ้านนะฮะคือเราจะเน้นการเรื่องการรับรู้นะการรับรู้เช่น ให้ผู้ป่วยเนี่ย รับทราบสถานการณ์ทั่วไปนะดูข่าวดูหนังสือพิมพ์คุยไปด้วยกันอย่างน้อยทำให้เขารู้วันเวลาเหตุการณ์นะครับก็ไม่ใช่ว่าเขาให้เขาอยู่คนเดียวแล้วก็ความจำลืมไปเรื่อยๆแต่แต่การที่ทำให้เขา มี คือเราให้เขามีชีวิตประจำวันเนี่ยที่ใกล้เคียงชีวิตประจำวันมากที่สุดแต่เราคงต้องใกล้ชิดเขามากขึ้นเรื่องราวต่างๆนะครับมีการพูดคุยเรื่องประจำวันนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยวัตถุประสงค์คือทำให้เขายังมีการรับรู้เรื่องวันเวลาสถานที่อันนี้เป็นเป็นเบสิกที่ที่ผู้สูงอายุวัยสมองเสื่อมต้องได้รับการกระตุ้นนะครับ อันถัดไปก็คือการรับรู้ทางด้านความจำนะครับก็ เป็นการเป็นการเขาเรียก brain training นะฝึกจำหน้าคนนะฟังเพลงคุ้นเคยร้องตามได้ไหมนะครับ การสวดมนต์นะผู้สูงอายุก็ชอบเรื่องสวดมนต์นะครับ การร้องเพลงตรงนี้คือคือจะพยายามทำให้เขาสามารถ มีคงความสามารถในการรับรู้นะครับให้ได้ระดับเดิมมากที่สุดนะครับต่อไปก็เกี่ยวกับเรื่อง skill training
ครับผม
หรือทักษะนะครับเช่นการปั้นน้ำมัน นะ ยังทำได้ไหมนะครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายด้วยนะครับการวาดรูปนะครับการมีเข้าสังคมอันนี้สำคัญนะการเข้าสังคมเป็นการเต้นรำร้องเพลงนะครับ การฝึกการแต่งตัวนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือการรักษาที่เน้นทางด้านอารมณ์นะครับ
ครับผม
การด้านอารมณ์เนี่ยก็คือเอ่อเป็นการใช้เป็นเป็น group therapy นะเหมือนกับว่า ให้ญาติให้พี่น้องหลานที่คุ้นเคยเนี่ยมาทำกิจกรรมที่เคยทำอย่างที่บอกว่า ผู้สูงอายุสมองเสื่อมเนี่ยจะเสื่อม เอ่อเหตุการณ์ในปัจจุบันคือคือเรียก recent memory ก่อนแต่เหตุการณ์ที่ในอดีตเนี่ยจะลืมช้าเพราะฉะนั้นถ้าเขา สามารถอยู่ในเหตุการณ์อดีตแล้วก็คุ้นเคยได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขาเขาก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตของเขาได้นะครับทำยังไงให้มีการมีการร้องเพลงร่วมกันญาติคนพี่น้องมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเปิดรูปเก่าๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ จะได้ให้เขาแสดงอารมณ์ออกมาด้วยได้เพราะไม่งั้นเนี่ยคือเขาก็จะหดหู่ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเขาคุ้นเคยเขาจะรู้สึกเขาปลอดภัยแล้วเขาจะได้ทำกิจกรรมตอบสนองต่อเราได้นะครับ ต่อมาก็คือการรักษาที่เน้นการกระตุ้น
ครับผม
นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำ สันทนาการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดนตรีบำบัดนะศิลปะบำบัดนะครับหรือแม้แต่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยฝึกเองว่า เช้านี้ทำอะไรบ้าง จะเป็นการเป็นการ ทบทวนตัวเองนะว่าจำได้ไหมเช้านี้ทำอะไรกลางวันทำอะไรเย็นทำอะไรคือฝึกจด ชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ข้อต่อมาคือการรักษาด้านด้านพฤติกรรมนะครับเช่นการทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ การชมเชยให้แรงจูงใจนะครับเช่นถ้าเขาเคยทำอะไรไม่ได้แต่เขาทำได้ปุ๊บเนี่ยก็จะต้องชมเชยกระตุ้นเขานะครับหรือว่า ถ้าเขาทำอะไรที่ไม่ควรทำนะคำพูดหรือว่าการกระทำนะ เราเราก็ต้องหา สิ่งเบี่ยงเบนบางทีเราไปโทษเลยไปว่าเลยเนี่ย แสดงว่าเราไม่เข้าใจเขานะคือเขาไม่ได้อยากทำอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจปุ๊บเนี่ยเราจะมีความเห็นใจนะเราจะไม่ใช้การว่าแต่เราจะใช้การที่ดึงเขาเบี่ยงเบนไปในสิ่งที่ควรทำมากกว่านะครับครับและอีกข้อหนึ่งนะที่สำคัญที่ผมเน้นตั้งแต่แรกนะครับว่าเเราไม่ได้มองที่ผู้ป่วยสมองเสื่อมอย่างเดียวนะครับผู้ดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อมสำคัญมากนะครับเพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาต้องรับทั้งความกดดันความเครียด อาจจะไม่ได้ทำงานนะครับตรงนี้เนี่ยคือการดูแล ผู้ดูแลผู้สูงอายุสมองเสื่อมเนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะให้ตัวเขาเองเนี่ย มีการทำกลุ่มนะได้เจอกับกลุ่มผู้ดูแลด้วยกันนะครับหรือว่ามีการให้กำลังใจจากบุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะครับหรือ เขาควรจะมีเวลาที่ไม่ต้องอยู่จุดนี้ตลอดไปเขาเรียกว่าเป็นเป็นการมีเวลาพักผ่อนเป็นชั่วคราวควรจะมีสถานที่ที่ส่งนะผู้สูงอายุตรงนี้เนี่ยไปดูแลแล้วก็เขามีชีวิตที่เหมือนกับอยากทำบ้างนะแต่ว่าไม่ใช่ให้ให้ไปแล้วไปเลยนะครับแต่ว่ากลับมาเพราะอย่างน้อยเนี่ยคือคนเราก็ต้องมีช่วงชาร์จแบตบ้างนะครับตรงนี้เป็นห้าข้อที่สำคัญนะในการดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะสมองเสื่อมครับ
ครับผม ครับเรียกว่าวันนี้เราได้ความรู้ความเข้าใจและวิธีการดูแลผู้ที่มีภาวะเสี่ยงจากการเป็นโรคสมองเสื่อมอย่างอัดแน่นจากนายแพทย์อุดมอัศวุฒิมังกูลเป็นอย่างมากเลยครับขอบคุณคุณหมอมากครับ
ครับผมอาจารย์ครับ
ตอนนี้เราถึงเวลาแล้วครับเนื่องจากเป็นสังคมของผู้สูงอายุที่ประเทศไทยเรากำลังก้าวเข้าไปอยู่ฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้สังเกตตัวเองและคนรอบข้างครับและหันมาดูแลและเอาใจใส่ซึ่งกันและกันครับ